สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินพามาดูบอนอีก ต้นหนึ่งนะจ๊ะ ไม่รู้ผสมมาได้ยังไงเนาะลิขิตสวรรค์ อากาศมันครึ้มๆฝนมันจะตกแสงมันอาจจะหมองๆหน่อยนะ ภาพไม่ชัดจ้ะ และอีนี้ไอ้นี่เศรษฐีพันล้าน ภาพมันไม่แจ่มเพราะว่าไอ้น้ำมันเยอะอะอากาศมันหมองหมองฝนมันจะตกไง สวยจริงจ้ะ อันนี้เขามารอรอผ่าหัวนะ เดี๋ยวจะพินพาดูเนาะ ออกมาถ่ายรูปแล้วดูเนี่ย สวยๆทุกต้นเลยบอนที่จะเอามาผ่าหัว พี่เขาจะเอามาทิ้งไว้ให้โทรมก่อนจ้ะ อันนี้ไอ้นี่ใช่ไหมอะไรวะได้ไปอยู่
ดารา
ดารานพรัตน์ <laughs> นึกชื่อไม่ออกสวยๆ อันนี้ ไอ้นี่ไอ้
พระนครแบบ
พระนคร สวยทุกต้น ก่อนผ่าต้องเอามาอย่างนี้อดน้ำนานไหมเนี่ยอดข้าวอดน้ำเนี่ย
ก็ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะให้มันหัวโต
บอนงามๆเนี่ยเขาก็จะมาอดข้าวอดน้ำประมาณเดือนหนึ่งจ้ะอันนี้ จากฟาร์มฝันใจบอนสีนะ เพื่อนๆสนใจมาได้เลยจ้ะอยู่ซอยตะหลังสังหลังสถานีรถไฟไซม้าเบอร์โทรพี่ บอกเบอร์โทรหน่อยสิ
ศูนย์หกสอง แปดเก้าหกหนึ่งหกห้าเก้าค่ะ
ที่บ้านนี้ก็มีเพจอยู่แล้วเนาะ
มีเพจค่ะ
ฝันฝันใจบอนสีจ้ะ สวยจริงจ้ะลูกไม้ก็สวยมาก ลูกไม้อย่างสวยอะจ้ะเนี่ยคำว่าลูกไม้นะลูกคำว่าลูกไม้ไม้เพาะจากเม็ดเนี่ย ดูสีเนี่ย โอ้โห วิกาบด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะ ที่จะเอา มาวางนี่เลย
ขอไปเลี้ยงทำพันธุ์สักหน่อยเถอะ เป็นบอนที่มีบอนเยอะมากอะตู้เนี้ยแถวเนี้ย แต่บอกว่าแถวนี้มีประมาณสิบบ้านน่ะน่าจะถึงสิบบ้านเนาะ สิบหลังคาเรือนน่ะ อยู่หลังสถานีรถไฟไซม้าเลยจ้ะเข้ามาเลยจ้ะพอถึงสถานีรถไฟแล้วมันจะเขียนว่าซอยตะหลังอะจ้ะเข้ามาประมาณอีกสองร้อยเมตรจ้ะไม่ไกลจ้ะอันนี้ที่แสงไม่แจ่มเพราะว่ามันมีไอ้น้ำเยอะนะ เยอะมากบอนน่ะ สวยจริงๆสวยทุกต้นอันนี้ให้ดูต้นเล็กๆนะต้นใหญ่ๆพาดูกันบ่อยแล้วเนาะ จากเพาะจากเม็ดนานๆไหมเพื่อจะได้ขายเนี่ย
เพราะจากเม็ดต้องถามลุงอะค่ะ
น้องพี่ต้อย นานไหมจากเม็ดแล้วเพื่อจะได้ขายเนี่ย
ก็ประมาณสัก กว่าจะได้ขายเหรอ
สามเดือนได้ไหม
ก็ประมาณสามเดือน
สามเดือนเนาะ
จากเมล็ดเลย
อันนี้อะไรเนี่ย ลูกสีเป็นจลงโอ้ยังมาป้ายอีกเนาะ ใช่ไหมเนี่ย อือหือสวยจริงทุกต้นน่ะ ไม่โทษจ้ะจ้ะ เพลิน
ไม่เป็นไรค่ะตามสบายเลยค่ะ
จ้ะ แต่บอกว่าความลับของที่นี่เขาไม่มีปุ๋ยเลยนะยายพินมา จะสองปีแล้วยังไม่เคยเจอปุ๋ยสักเม็ดหนึ่งไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ไม่มีเลย
ไม่มีปุ๋ยเลย ไม่เคยมีปุ๋ยมีแต่ดินใบกัมปูอ่ะจ้ะ มูลสัตว์ก็ไม่มีนะ แต่ว่าเออใช้โน่นใช้นี่เดี๋ยวจะพินพาไปเดินหลังบ้านแป๊บนะ เคล็ดลับของที่นี่คือไม่มีปุ๋ยไม่มีมูลสัตว์เลยและนี่คืออะไรอ๋อก็ไอปูน นี่จ้ะตู้ข้างหลังเขาที่เก็บบอนน่ะ เยอะมากจ้ะบอน จากผสมดอกเม็ดแตกและเพาะแล้วประมาณสามเดือนได้ขายจ้ะ โอ้ลงใหม่เพียบเลย แอบส่องได้สแลนหนาห้าสิบจ้ะ เห็นไหมสแลนหนาห้าสิบแต่ก็ทำสูงและอากาศมันจะโปร่ง ลมพัดผ่านได้แต่เนี้ยบอนก็จะไม่เฉาจ้ะ และใครบอกว่าบอนสีขายไม่ดีบอนสีขายได้ตลอดจ้ะเนี่ยนะมีแต่ตู้ว่างๆ แล้วถามว่าทำไมเขาต้องใช้ตู้สูงแบบนี้ใช้ตู้สูงแบบนี้เพื่อเวลาเลือกเราจะได้ไม่ต้องก้มลงไปจ้ะ ที่ยายพินมาเจอที่นี่ก็คือเนี่ยมะพร้าวขุยมะพร้าวกับ ดินใบกัมปูจ้ะจะไม่มีอย่างอื่นเลยจ้ะ ชอบไปแต่สองต้นเนี้ยเนาะสวยจริงเนาะลิขิต ลิขิตสวรรค์ สวยจริง เอาเก็บที่ก่อนเดี๋ยวของเขาหายแล้วติดมือไปลพบุรีอีก <laughs> เดินดูกันเดียว อ่ะ แม่พันธุ์ ใบไผ่ต้นนี้ ชอบมากกับใบอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ชื่อนะ เป็นไม้ใหม่จ้ะที่พี่เขาผสมมาสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ไปเดี๋ยวยายพินไปจ่ายตังค์ก่อนเนาะ ให้เพื่อพาเพื่อนๆดูเฉยๆเคล็ดลับว่าการเลี้ยงการอะไรเนี่ยอยากได้ไม้สวยๆเราก็เลี้ยงห่างๆอย่างเงี้ยถ้าเราเลี้ยงตู้ติดๆกันอะ ถ้าเราเลี้ยงบอนต้นติดๆกันอะติดกันมากอะแล้วไอ้นี้จ้ะ บอนก็จะสูงอันนี้พี่เขาเลี้ยงเห็นไหม อันนี้มีชื่อสิริมงคลนะเนี่ย ต้นนี้คือสิริมงคลจ้ะ แสงมันอาจจะไม่สวยเพราะว่าไอเนี่ย อันนี้ผสมเกสรแล้ว โอ้โหพามาดูใบไผ่จ้ะ ยายพินเป็นคนที่ชอบใบไผ่มากขอบอกเลยว่า แต่ว่าโรคจิตหรืออะไรก็ช่างพอยายพินเจอปุ๊บยายพินจะกว้าวดูเลยใบไผ่เนี่ย แต่ตู้นี้ใบไผ่เยอะแล้วสวยจริงจ้ะ วิธีการเลี้ยงนะเขาจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยจ้ะ เขาบอกใส่ปุ๋ยแล้วหัวจะสู้ไอ้นี้ไม่ได้สู้ไม่ใส่ปุ๋ยได้ใส่ไม่ใส่ปุ๋ยดีกว่าจ้ะ สิริมงคล เก็บหญ้าให้เขาก่อน ข้อดีของใบไผ่เขาจะแตกใบไวนะแตกใบไวแตกกอไวจ้ะ เนี่ยเห็นไหม ยายพินมาเมื่อเนี่ยยังไม่มีใบนั่นเลย โตไวมาก สิริมงคล โอ้โหแต่ละต้น
ยายพินสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ไปไหนมาก๊ก
ไปตลาดค่ะ
อ๋อ เห็นไหม ไป ยังไงยายพินขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
ให้
จะเป็นทางซอยแคบๆมาจากหลังคอนโดอ่ะต้องใช้รถเข็นเข็นเอา อะถึงบอกว่าที่นิดๆหน่อยๆอ่ะมีที่แค่พอไม่เท่าไหร่ก็ทำรังบอนกันได้นะไม่จำเป็นจำเป็นต้องใช้ที่เยอะนะป้าดาเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ย เพื่อนๆอาจจะคิดว่าหู มัน มันที่กว้างขวางต้องอากาศดีต้องอันนั้นอันนี้ไม่ใช่เลยยังไงก็ทำได้เนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ยดูทาง
ก็ใช่มันก็มีไม่เยอะเลยพี่
อ้าวที่ก็อย่างแล้วดูทางในกำแพงคอนโดนะเนี่ย
เออ
ทางนิดเดียวเนี่ยก็ทำมาหากินมาได้เนี่ยยายพินมาซื้อสองปีเข้านี่แล้วจ้ะ เนี่ยเบอร์โทรนะจ๊ะ ยังไงขอ จบคลิปนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะจ่ายตังเขาก่อน